ครับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับมาพบกับช่องเงินทองอีกเช่นเคยนะครับช่องเงินทองนั้นก็จะนำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับอีกหลายๆเหรียญอีกหลายๆรูปแบบอีกหลายๆชนิดราคานะครับ มาฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับบอกไว้ก่อนนะครับช่องเราไม่ใช่ช่องซื้อขายเหรียญนะครับแต่ว่าจะนำข้อมูลความจริงนั้นมาฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมนะครับดูคลิปเราไปแบบช้าๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับผลประโยชน์ที่ได้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมมากที่สุดนะครับเป็นข้อมูลความจริงนะครับที่ทางช่องเรานั้นหาข้อมูลมาฝากนะครับกับเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับอีกหลายๆเหรียญอีกหลายๆรูปแบบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้นำเหรียญนะครับ3ชนิด ปีไม่ใช่3ชนิดครับเป็นเหรียญอีกชนิดราคา2บาทนะครับ3พ.ศ.หรือ3ปีนะครับของพ่อหลวงรัชกาลที่9ที่บอกว่าณปัจจุบันนี้ไม่มีการผลิตแล้วนะครับเหรียญ2บาทรุ่นนี้ก็คือเป็นเหรียญ2บาทแบบสีเงินนะครับด้านหน้าเป็นรูปพ่อหลวงด้านหลังนั้นเป็นรูปพระเจดีย์วัดสระเกศนั่นเองนะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับเป็นชนิด2บาทสีเงินนะครับเหรียญ2บาทชนิดสีเงินนั้นณปัจจุบันนี้ก็คือเลิกทำการผลิตแล้วนะครับเพราะว่ามันไปคล้ายคลึงกับเหรียญชนิดราคา1บาททำให้พ่อค้าแม่ค้านั้น เกิดการสับสนครับก็เลยผลิตเป็นเหรียญสีทองมาแทนนะครับกับชนิดราคา2บาทของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเหรียญนั้นเมื่อปีพ.ศ. 2551 เป็นต้นมานะครับจากเหรียญสีเงินผลิตอยู่3พ.ศ.นะครับก็คือพ.ศ. 2548 49 แล้วก็50นะครับเมื่อปี51นั้นก็เลยได้มีการผลิตเป็นเหรียญสีทองออกมาแทนที่นะครับ เหรียญ3เหรียญนี้นะครับเป็นสีเงินนั้น3พ.ศ.นี้ก็เลยเลิกผลิตไปนะครับ สำหรับจำนวนการผลิตและก็มีความน่าเก็บสะสมขนาดไหนนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับเหรียญปี48นะครับ เหรียญปี48นั้นข้อมูลใหม่นั้นมีจำนวนการผลิตที่บอกว่าณปัจจุบันนี้นั้นมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ จำนวนการผลิตปี48ชนิดราคา2บาทของพ่อหลวงรัชกาลที่9นั้นนะครับมีจำนวนการผลิต ถ้าบอกว่าทางสื่อออนไลน์นั้นหรือวิถีวิเดียนั้นมีจำนวนการผลิตที่4ล้านเหรียญนะครับแต่ว่าในหนังสือกระสาบนั้นจำนวนการผลิตของปี48นั้นอยู่ที่60ล้านเหรียญนะครับก็คือมีข้อมูล2ด้านนะครับแต่ก็ณปัจจุบันนี้ก็หาได้ยากแล้วนะครับพบเจอได้ยากแล้วกับเหรียญชนิดราคา2บาทปีพ.ศ. 2548 แบบสีเงินนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับถ้าตามข้อมูลทางวิถีวิทยาก็อย่างที่บอกนะครับ ก็มีจำนวนการผลิตอยู่แค่4ล้านเหรียญแค่นั้นเองนะครับสำหรับเหรียญปี48นะครับณปัจจุบันนี้ก็หายากแล้วนะครับในระบบหมุนเวียนนั้นก็คงจะพบเจอได้น้อยลงนะครับสำหรับเหรียญปี48 49 50นะครับ สำหรับเหรียญปี48นั้นก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมนะครับพบเจอก็สามารถเก็บสะสมไปได้นะครับ และก็ณปัจจุบันนี้ครับถ้าบอกว่าราคานั้นมีหรือเปล่าก็ถือว่ามีราคาเล่นกันอยู่นะครับอย่างน้อยๆเหรียญที่ผ่านการใช้งานก็อาจจะมีราคา 4 บาทถึง 5 บาทนะครับแต่ก็จะขายกันเป็นแบบยกถุงมากกว่านะครับ ก็จะมีการขายแบบยกถุงอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ UNC นั้นก็จะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับแต่เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนั้นถ้าเว็บไซต์ซื้อของออนไลน์ที่เขาลงฝากซื้อฝากขายกันก็เป็นแบบชนิดเป็นถุงๆนั้นก็ มีอยู่นะครับ ราคาเหรียญหนึ่งก็น่าจะอยู่ที่3ถึง4 บาทถึง 5 บาทนะครับก็ขึ้นอยู่กับการตกลงซื้อขายครับกับการซื้อขายเหรียญนะครับปี 48 นั้นก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่น่าสะสมนะครับ กับเหรียญชนิดราคา 2 บาทแบบสีเงินนะครับณปัจจุบันนี้หาพบเจอได้ยากแล้วนะครับแล้วก็ถัดมาก็เป็นปีพ.ศ. 2549 นะครับแบบสีเงินเช่นกันนะครับนี่ก็เลิกการผลิตไปแล้วนะครับจำนวนการผลิตปีพ.ศ. 2549 นั้นมีอยู่ที่128 ล้านกว่าเหรียญนะครับ128 ล้านเหรียญเลยนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับสำหรับปี 49 นะครับแล้วก็มีกระแสบอกว่ามี 2 แบบนะครับมีแบบหนาแล้วก็แบบบางนะครับก็ลองนำมาประกบกันดูนะครับประกบกันดูอย่างนี้นะครับ ว่าเหรียญบางแบบไหนเหรียญหนาแบบไหนนะครับก็ลองนำมาประกบกันดูนะครับ เพื่อจะเจอนะครับเหรียญบางนั้นก็ถือว่าน่าเก็บสะสมนะครับแต่ผมไม่มีเหรียญ นำมาให้ดูนะครับก็ลองประกบกันดูถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนมีเหรียญเยอะๆนะครับก็ลองนำเหรียญปี 49 นะครับลองนำมาประกบกันดูนะครับ เพราะว่าเห็น มีกระแสบอกว่ามีเหรียญแบบบางแล้วก็แบบหนานะครับก็ลองมาประกบกันดูแล้วกัน ประกบกันดูแบบนี้นะครับประกบดูแบบนี้นะ เหรียญหนาเหรียญบางก็จะรู้นะครับหนาแบบไหนบางแบบไหนก็ลองดูนะครับเพื่อจะเจอนะครับแต่เป็นเหรียญบางนั้นเขาบอกว่าหายากอยู่นะครับถ้าเป็นเหรียญบางนะครับกับกระแสเหรียญปี 49 นะครับณปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามีราคาสูงกว่าหน้าเหรียญอยู่นะครับก็เช่นกันนะครับอยู่ที่4 บาท 5 บาทเช่นกันนะครับและต่อมาก็จะเป็นปีพ.ศ. 2550 นะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2550 นี้นะครับ บอกได้เลยนะครับว่า ถ้าบอกจำนวนการผลิตนั้น ในหนังสือนั้นเขาจะบอกว่าจำนวนการผลิตมีอยู่ถึง 232,105,100 เหรียญนะครับกับปี 50 นะครับแต่ว่าในวิกิพีเดียนั้นมีจำนวนการผลิตที่เขาบอกว่า 26,977,600 เหรียญนะครับถ้าในวิกิพีเดียนะครับถ้าไม่ผิดนะครับนี่นะครับข้อมูลนะครับ มีอยู่ถ้าวิกิพีเดียนะครับในเน็ตนะครับก็จะมีบอกว่าจำนวนการผลิตปีพ.ศ. 2550 ชนิด 2 บาทนั้นอยู่ที่ 26,977,600 เหรียญนะครับแต่ในหนังสือเหรียญกษาปณ์นั้นจะมีจำนวนการผลิตที่บอกว่า 232 ล้านเหรียญนะครับ 105,100 เหรียญนะครับถ้าในหนังสือเหรียญกษาปณ์ครับ แต่ว่าจะเป็นข้อมูลไหนก็แล้วแต่นะครับณปัจจุบันนี้บอกได้เลยว่าเหรียญปีพ.ศ. 2550 ชนิด2 บาทสีเงินนั้น หายากจริงๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่าการันตีได้เลยว่าไม่ถึงแน่นอนนะครับกับจำนวนการผลิตไม่ว่าจะเป็น26 ล้านหรือว่า200 กว่าล้านนั้นไม่ถึงแน่นอนนะครับเพราะว่าหาเจอได้ยากมากเลยนะครับกับเหรียญชนิดราคา2 บาทปีพ.ศ. 2550 นี้นะใครมีนั้นโชคดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าณปัจจุบันนี้ราคาก็เริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับมีการเล่นกันนะครับถ้าบอกว่ามีจำนวนการผลิตเยอะๆนั้น ก็ต้องหาพบเจอได้เยอะใช่ไหมครับแต่ว่านี่จำนวนการผลิตเยอะนั้นแต่ว่าในระบบความเป็นจริง ในหมุนเวียนในเข้าสู่ระบบหมุนเวียนนั้น หาพบเจอได้น้อยมากนะครับเหรียญพ.ศ. 2550 นี้กับชนิดราคา2 บาทนะครับปัจจุบันนี้เล่นกันถึง บางทีอาจ ยกถุงนั้น มีราคาสูงถึงหลัก 2,000 ถึง 2,500 นะครับกับเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับที่เขาลงฝากซื้อฝากขายกันทางออนไลน์นะครับเหรียญหนึ่งก็ตกอยู่ 20-25 บาทเลยนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ UNC นั้นก็จะแพงขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับแล้วก็มีราคาแน่นอนกับเหรียญ ปีพ.ศ. 2550 นี้นะครับนับวันก็ยิ่งจะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับถ้าใครมีบอกไว้เลยว่าเก็บไว้ก่อนนะครับราคานั้นสูงแน่นอนกับเหรียญ2 บาทสีเงินปีพ.ศ. 2550 นะครับเพราะว่าพบเจอได้ยากมากเลยนะครับ สำหรับเหรียญชนิดราคา2 บาทสีเงินปี 50 นี้นะครับ นี่นะครับวันนี้นำมาให้ชม3 พ.ศ. นะครับ48 49 แล้วก็50นะครับ3เหรียญนี้เก็บได้ทุกเหรียญนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนี้พบเจอได้น้อยแล้วนะครับในระบบหมุนเวียนนะครับแทบจะไม่เห็นเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าณปัจจุบันนี้เหรียญของในหลวงรัชกาลที่10ก็เข้ามาแทนแล้วนะครับยิ่งหายากเข้าไปอีกนะครับ ก็คือมีการเก็บกลับคืนนั่นนะครับ อีกไม่กี่ปีข้างหน้าหมดไปจากระบบแน่นอนกับเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่9ไม่ว่าจะเป็นชนิดราคากี่บาทพบเจอเก็บไว้ได้เลยนะครับ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเราก็ได้นะครับในอนาคตข้างหน้านะครับเกิดมีเหรียญที่ว่าหายากหรือเขาตามหากันในอนาคตนั้นเหรียญเดียวก็สามารถพลิกชีวิตได้เลยนะครับกับเหรียญกระสาบหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากกันนะครับฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ มีข้อมูลใหม่ๆก็จะได้มาอัปเดตให้กับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับ ได้ติดตามไปเป็นข้อมูลในการเก็บสะสมเหรียญอีกเช่นเคยนะครับกับช่องเงินทองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม